ถ่ายวิดีโอนะ เล่นเป็นรอบที่ห้าแล้ววันนี้
ใช่เหรอ
ห้ารอบแล้วมั้ง
เกินฉันว่า
เกินห้าหกเจ็ดรอบเนี่ย ตอนนี้ผมนั่งกับน้องผม ถ่ายบรรยากาศที่อยู่ข้างหน้าดูอีกรอบนึงตอนนี้นั่งฝั่งซ้าย มาเก็บทุกรายละเอียด
อ่ารอบนี้พร้อมแล้วเต็มตัวนะไม่ก้มหน้าไม่หลับตาเนี่ยพร้อมแล้วไปเลย
โอเคไปฮะ วอเทค หนึ่งในสองของโลกครับไม่รู้อยู่อันดับไหนบอกความใหญ่โตหรืออะไรก็ไม่รู้ เล่นจนมันไปแล้ว ปกติจะมีน้ำพุอยู่ข้างล่างนะแต่ไม่มี
ตีลังกาจะไม่รู้สึกละ
นั่งอยู่น้องผมข้างล่าง
ชอบตอนเกี่ยวอ่ะ
ตอนเจียวมันมาก แล้วก็เล่นให้ถึงหนึ่งทุ่มกันเลยตรงนี้ ไม่ไปไหนแล้ว บรรยากาศรอบๆความสูงอะไรไม่รู้แต่สูงมากมันด้วย เออ ว้าว ไม่กลัวไหมงั้นนะไม่เสียวแล้ว สนุกมากกว่า ดูตามรางมาแล้วกัน พยายามไม่ให้พลาดนะตีงกงตีงกาขอจับไปหน่อยกลัวกล้องมันจะหล่นเหลือเกิน ไปนี้ โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหตีลังกา โย่ ว้าว ไอ้เหรอยา ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ ได้เอ้ยเอ๊ะ
โอ้ยสะบัดอีกแล้ว
อ่า อ่า
เกียร์ได้มุมนี้เก่ง นี่จับอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
นี่ไม่จับอยู่แก เอาไป อยากให้ทุกคนมาเล่นกันตรงนี้สนุกมาก
เออ
เอาสำหรับนี้หมดรอบแล้วนะครับผมที่การด้วยนะออกด้านซ้ายมือเลยนะครับสำหรับใครที่เดินทางบ้านนะครับต้องขอเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะ